Yeah.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับคลิปชี้เป้าวันนี้ครับเรามีรถจี๊ปสายลุยมานำเสนอกันนะครับคันนี้เป็น Jeep willy’ ครับ cj แห้งๆครับคันนี้ ทะเบียนแท้ชุดโอนครบ เครื่องเจ้าคันนี้ก็เป็น Toyota สอง วาย ครับ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ครับขับสอง เกียร์ดีครับเครื่องดีเดินเบานิ่ง ระบบเบรกดีครับช่วงล่างใช้ได้ นี่ผู้ขายลงรายละเอียดไว้เช่นนี้นะครับนะยังไงก็ ถ้าสนใจนี่แนะนำให้เข้าไปดูตัวจริงก่อนตัดสินใจนะครับ เพื่อความสบายใจความมั่นใจของท่านผู้ชมนะครับก่อน จ่ายเงินนะ ก็สามารถติดต่อผู้ขายได้ลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับลิงก์ด้านล่างคลิปตามอีกทีนะครับ ใครที่หาไม่เจอก็จะอยู่ ทางมุมขวาล่างครับจะมีลูกศรชี้ลงครับ นะก็กดเข้าไปครับมันก็จะแสดงรายละเอียดเพิ่มเติมครับก็กดเข้าไปในลิงก์นะครับเพราะว่าเราจะไม่ได้ใส่ไว้ในคลิป กรณีที่ขายแล้วจะได้ไม่ต้องมาตามลบนะครับเพราะว่ารถมันค่อนข้างหลายคันนะครับ ก็จะได้ประหยัดเวลากันไปนะครับใครที่ชอบก็ลองดูครับ รถแนวนี้ผมไม่มั่นใจว่าอัตราการกินน้ำมันจะเท่าไหร่นะครับยังไงก็ลองศึกษากันเพิ่มเติมกันครับ นะ ลองเข้าไปตามกลุ่มครับ ตามกลุ่มรถจี๊ปก็น่าจะมีครับ พวกสมาชิกก็คงให้ข้อมูลกันได้นะครับ ทีนี้ผมเห็นว่ามันสวยดีแหละครับนะ เพราะว่าใครที่ชอบสายลุยก็คงอยากได้ทรงนี้ครับ รับลมเย็นๆครับนี่ ลุยเข้าป่านี่ใครอยู่บ้านนอกก็สบายหน่อยครับไม่ต้อง วุ่นวายกับปัญหาเรื่องตำรวจบนท้องถนนนะครับเพราะว่าอันนี้ผมไม่มั่นใจว่ามันจะโดนไหม แต่รถเขาทำออกมามันก็ไม่น่าจะโดนนะครับแต่ว่ามันก็ไม่แน่ครับก็ฝากไว้ให้คิดนะครับสำหรับใครที่ใช้รถรุ่นนี้หรือว่าใครใช้อยู่มีข้อมูลจะแบ่งปันก็ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปได้เลยครับว่ารถจี๊ปนี่เวลาเราเอาไปขี่ตามท้องถนนเนี่ยมัน มีปัญหาไหมตำรวจเรียกไหมอะไรประมาณนี้ครับนะเพราะว่าประตูด้านข้างเขาก็ปล่อยโล่งนะแบบนี้บางคันก็เปิดโล่งเลย แล้วก็เรื่อง เอ่อกรณีรุ่นที่มันเปิดโล่งเนี่ยผมก็ไม่มั่นใจเวลาโดนฝนเนี่ยมันเปียกแล้วเป็นไรไหมนะ เพราะรถ เพราะรถอ่าประเภทนี้มันมีตัวที่แบบเปิดหลังคาโล่งเลยครับนะ แต่เขาก็เป็นรถทหารนะครับก็น่าจะทำมาทนแต่อันเนี้ยไม่ทราบแล้วก็อยากทราบมากด้วยว่า อ่าระบบการจัดการของเขามันเป็นยังไงนะครับก็ ใครมีความรู้ก็ แบ่งปันข้อมูลกันได้ครับ อันนี้ทางช่องเราก็มี หน้าที่ชี้เป้ากันเฉยๆครับแนะนำสำหรับใครที่กำลังมองหารถเก่าอยู่นะครับเพราะว่ารถประเภทนี้ไม่มี วางตามท้องตลาดแล้วก็ตามเต็นท์ก็คงหายากแล้วครับนะ เจอก็เอามาบอกบอกกันครับทางช่องไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับผู้ขายอยู่แล้วนะครับ โอเค สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับมีรถใหม่ๆเข้ามาท่านจะได้ไม่พลาดครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ